สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมซูโม่ L นะครับ วันนี้เราจะเป็นอดัมไปแกล้งคนที่เซิร์ฟไทย เอ้ยอันนี้เซิร์ฟไทย อันนี้เราจะไปแกล้งคนกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปแกล้งคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้เราอย่างอื่นเราต้องไปย้อมผมก่อน อดัมหรือว่ามนุษย์คนแรกของโลก ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ แต่เห็นเขาพูดกันมาอย่างนั้น ก็ผมคิดคอนเทนต์นี้ได้ก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับ ก็มันทะลึ่งอยู่นะครับ เพราะมันแต่งตัวโป๊ ถ้ามันมีใบไม้ผมก็จะทำใบไม้ปิด ก็ที่ใครที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็สามารถปิดคลิปไว้ได้ เพราะผมรู้มันทะลึ่งนะครับ ถ้าผมจะปลอมเป็นอดัมไปจะเขียนไง อดัมมาแล้วจ้า <laughs> อดัมมาแล้วจ้าโดยเขาจะพูดว่าไง <laughs> หัวเราะผม ก็ผมจะปลอมเป็นอดัมนะครับ ไม่เชิงปลอมอะเชิงเกียนดีกว่าแป๊บๆแล้วผมไปเกียนสาวอ่ะซึ่งตอนนี้ช่องเราก็จะถึงห้าสิบไลค์อย่าลืมกดไม่ใช่ช่องเราก็อย่าถึงห้าสิบ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ แล้วคลิปต่อไปผมเปิดกล้องเล่นดีไหมวะ ซึ่งที่ใครที่อยากจะให้ผมเปิดกล้องเล่นก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงห้าไลค์พอ แล้วผมจะเปิดกล้องเล่นให้ดู อายอยู่นะ เปิดกล้องเล่นอืมมาคุณผู้หญิงดีว่ะเฮ้ย ไทยเนี่ย เดี๋ยวลองผมขับดามา ยอมไม่ได้ อดัมลุยสัตว์คนหนีกู คนหนีกูจ้าอดัมมาแล้วจ้าผมจะเขียนอะไรนี้ โคตรปั่นฝนตกด้วยตอนนี้ จะไปลงที่พยาบาล จะไปลงที่โรงพยาบาล เกิน นี่แหละ กูก็ไม่ใช่อดัมล่ะ ว่าโรคจิต นี่คลิปนี้ผมจะมาสอนเต้นนะครับ ลืม ไปเลย นี่นะครับให้เราใส่ไปประมาณนี้ แล้วเราก็กดเดี๋ยวมันก็จะทำการเต้นอย่างนี้ให้เรา เพราะผมอุตส่าห์สอนให้เพราะนั้นทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe ให้ผมด้วย ได้เดี๋ยวผมจะหาบ้านบ้านนี้มีคนผู้หญิง <laughs> โดนกูหลอกเซิงแน่ อยู่บ้านปะวะ โอ้ไม่อยู่บ้าน จะหลอกเซิงเขาซะหน่อย มาแล้วอีโดนกูหลอกเซิงแน่ โดนกูหลอกเซิงตูดแน่เอ้ยหยอกหยอกหยอก แล้วคลิปนี้ ทำเพื่อความสนุกนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่า ด่าผมหรือดราม่าด้วย โดนกูหลอกเซิงแน่คุณผู้หญิง ยี่จะไปไหน มาให้เซิงซะดีๆ เออโดนกูหลอกเซิงแน่ แป๊บนึงแล้วผมย้ายเซิร์ฟก่อน ย้ายเซิร์ฟแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้อดัมก็ทำการย้ายเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อดัมก็ทำการย้ายเซิร์ฟเรียบร้อยอย่างอื่นเลยผมต้อง ย้อมสีผมก่อน คิดว่าไม่ใช่อดัมละ คิดว่าใจเกเรมากกว่านะ ใส่อดัมจะทาปากเนี่ย เยสเซิร์ฟนี้เป็นคนไทยด้วยว่ะ นี่นี่นี่ผมลองเดินเข้าไปในบ้านเขาดู โอ้เขาล็อกบ้านกูเข้าไปเซิงเขาไม่ได้เลย แอลไม่ชอบเลย โอ้ล็อกบ้านอีกแล้ว มาแล้วเดี๋ยวกูหลอกเซิร์กแน่ อดัมอดัมอดัมมาแล้วจ้า สวัสดีครับอดัมมาแล้วจ้า ฮือโดนกูหลอกเซิงแน่ กูไปแล้ว <laughs> เฮ้ย อดัมนะเว้ย มนุษย์คนแรกของโลกนะเว้ย คุณเซอะไรจะรังเกียจอดัมอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ใช่โรคจิตนะเว้ย อดัม เดี๋ยวกูหลอกเซิงแน่ ยี่ ยี่ จะไปไหนบอกให้เซิงซะดีๆ โอเค เดี๋ยวกูหลอกเซิงแน่ ใครเขาเปิดเพลงเฮียอะไร กูโดนลิขสิทธิ์ อะไรเนี่ย ขับเปิดให้เต้นเนอะเหรอเดี๋ยวกูขึ้นไปเต้นหน่อย วู้ฮู้วู้ผมขอว่าเต้นหน่อยแล้วกัน เฮ้ย มันแหลก แล้วท่าไหนท่าเต้น วู้ฮู้วู้วู้ฮู้วู้ฮู้ เอาละครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้อดัมต้องขอไปพักก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวอัดคลิปให้ ถ้ากดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปของผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ ไปให้เพื่อนๆของท่านผู้ชมดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับ บาย